بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พ่อแม่พี่น้องผู้ให้เกียรติรับชมรายการทุกท่านครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้รายการอิสลามคือทางนำนะครับผมก็มาทำหน้าที่เพียงคนเดียวนะครับเนื่องจากว่า ท่านอาจารย์สุไลมานซึ่งเป็นวิทยากรอีกท่านหนึ่งนั้นนะครับยัง ยังไม่สบายนะครับมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อย วันนี้พี่น้องครับเราพูดคุยกันในรายการอิสลามคือทางนำนั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของอันกาบาอิร หรือบาปใหญ่นะครับ บาปใหญ่ที่เรานำมาเสนอนั้นเป็นบาปหลากหลายประการนะครับที่มาจากอัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านรอซูล เป็นบาปที่ได้ถูกเรียบเรียงเอาไว้ในหนังสือที่ชื่อว่าอัลกาบาอิรของอิหม่ามอัซซะฮะบีนะครับ เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวของบาปใหญ่เอาไว้หลายประการด้วยกัน เพื่อให้เรานั้นได้นำมาศึกษาให้เรานั้นได้พึงระวังนะครับแล้วก็ให้เรานั้นสามารถใช้ชีวิตของเราโดยการปราศจาก บาปใหญ่เหล่านี้หรือถ้าหากว่าใครที่หลงผิดไปใครที่พลาดพลั้งไปด้วยกับความรู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้เท่าถึงการก็ดี เขาก็จะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับในการปรับปรุงในการตอบัตตัว ในการที่จะกลับเนื้อกลับตัวสำนึกนะครับในความผิดอันนั้นพี่น้องครับวันนี้เราจะนำเสนอกันในบาปหรือในประการที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวของการ การใส่ร้ายหรือการเท็จนะครับ หมายถึงการการพูดจาโกหกนั่นเองนะครับ คำว่าโกหกหรือการพูดเท็จที่เราจะพูดคุยในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการโกหกแบบทั่วไป แต่โกหกที่เป็นบาปใหญ่ในประการที่สิบสี่ที่อยากจะเสนอกับท่านพี่น้องนั้นเกี่ยวข้องกับอัลกะซีบู อะลัลลอฮิอัซซะวะญัลวะอะลารอซูลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หมายถึงการโกหก หรือการเท็จ ใส่ร้ายการเท็จ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร นะครับเราโกหกเราอ้างว่าอัลลอฮ์ว่าอย่างนั้นรอซูลว่าอย่างนี้นะครับเพื่ออะไร สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ร้ายแล้วก็เป็นสิ่งที่มหันต์นะครับ บรรดาผู้ศรัทธานั้นสมควรที่จะหลีกเลี่ยงและก็หลีกห่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ อย่าได้ไปใช้สิ่งไหนที่ไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้อย่าไปอ้างนะครับเพื่อหาความชอบธรรมให้กับตัวเองว่า อัลลอฮ์ว่าอย่างนั้นรอซูลว่าอย่างนี้ฉันเลยทำอย่างนี้หรือพยายามที่จะ ไปอะไรครับไปอ้างกับคนที่เขาไม่รู้คนทั่วๆไปที่เขาไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนเนี่ยเราบอกว่าอัลลอฮ์ว่าอย่างนี้นะอัลลอฮ์ว่าอย่างนี้อัลรอซูลว่าอย่างนี้นะแล้วว่าไปเนี่ยกลับกลายเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะอูซุบิลละห์เราขอความห่างไกลจากพระองค์ให้ให้ห่างไกลจากพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับในอัลกุรอานว่าวะเยามัลกิยามะติตะรัลลซีนะกะซาบุอะลัลลอฮิวูจูวูจูฮุฮุมมุสวัดดะห์ นะครับ ในซูเราะห์อัลซุมัรองค์การที่หกสิบนะครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าและในวันกิยามะห์นั้นนะครับ และในวันกิยามะห์นั้น สู่เจ้าจะได้เห็นบุคคลซึ่งที่เขานั้นได้เท็จนะครับได้โกหกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่สีหน้าของพวกเขานั้นจะมีสีหน้าที่ดำเคร่งเครียดเป็นอย่างมาก นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ ท่านอัลฮัสซันนะครับฮัสซันบัศรีได้กล่าวว่า อิงชินาฟะอันนาวะอิงชินาลัมนัฟอันถ้าว่าเราประสงค์เราก็ทำถ้าว่าเราไม่ประสงค์เราก็ไม่ทำประมาณนี้ หมายความว่าการโกหกต่ออัลลอฮ์การโกหกใส่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์เนี่ย บางคนนะครับหรืออุลามะบางท่านหนึ่งว่า ถึงขั้นที่ สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมหรือเป็นมุรตัดนั่นเอง ใครที่โกหกว่าอัลลอฮ์ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้โดยที่เขารู้ทั้งรู้ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ว่า แต่โกหกไปเท็จไปอย่างนั้นเนี่ยนะอูซุบิลละห์ เขาบอกว่าสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมนะครับดังนั้นขอให้เราได้ห่างไกลและหลีกห่างจากพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวเอาไว้เช่นกันนะครับว่ามันกะซะบะอะลัยยะ บุนมันกะซะบะอะลัยยะ บุนียะละฮูบัยตะฟีญะฮันนัมบุคคลใดที่เขานั้นเท็จใส่ฉันโกหกใส่ฉัน แน่นอนในนรกนั้นจะถูกสร้าง ที่พำนักสำหรับเขาในนรกอันเจ็บแสบนั่นเองนะครับ แล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวอีกว่า มันกะซะบะอะลัยยะมุตะบะมุตะอัมมิดันฟัลยะตะบะวะมะกอะดะฮูมินันนาร ใครที่เขานั้นตั้งใจที่จะโกหกใส่ฉัน ท่านรอซูลไม่ได้ว่า นะครับแล้ว เขานั้นตั้งใจด้วย รอซูลไม่ได้ว่าเลย อย่างเช่นหะดีษเมาดูอะ บางทีบางนักอุลามะเขาไม่เรียกว่าหะดีษโดยซ้ำไปเพราะมันเป็นของปลอม วันนี้เกลื่อนมากเลยครับ หะดีษปลอมบางคนบอกว่าเนี่ยท่านรอซูลว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้แต่พอไปสืบสายรายงานนะครับความแข็งแกร่งของหะดีษเนี่ยไม่มี ไม่มีที่มาไม่มีที่ไปหรือมีที่มาแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ได้รายงานหะดีษเนี่ยเป็นคนที่เขาไม่ยอมรับนะครับ เป็นคนที่มีเรื่องของการโกหกเป็นคนที่มีเรื่องราวของความผิดพลาดในเรื่องของหลักการศรัทธาด้วยในเรื่องของการปฏิบัติด้วย บุคคลเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะสืบทอดหรือรายงานหะดีษได้มันก็จบแล้วครับ หรือบางหะดีษนะครับไปค้านแล้วสายรายงานเนี่ยมันไม่แข็งแรงเอาเลยนะครับสมัยนี้ยุคสมัยของเราเนี่ยมีนักวิชาการไม่ว่าจะเป็นท่านเชค มุฮัมมัดนาซิรุดดีนอัลบานีนะครับซึ่งท่านนั้นได้รวบรวมหนังสือนะครับเป็นเมาซูอะห์เหมือนกับเขาเรียกว่า เป็น พจนานุกรมเลยนะครับหรือเป็น หนังสือเล่มใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับว่าอันนี้หะดีษที่ซอฮีห์นะครับได้มีการคัดได้มีการกลั่นกรองได้มีการวินิจฉัยนะครับว่าเนี่ยเป็นหะดีษที่ซอฮีห์เป็นหะดีษที่ถูกต้องสามารถนำมาอ้างอิงได้ แล้วในขณะเดียวกันก็ยังมีซินซินซิละ อัลฮะดีษอัดดออีฟะ หะดีษที่ดออีฟหะดีษที่ไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานได้ นะครับมันก็มีเหมือนกันไปดูที่สายรายงานนะครับ หรือหะดีษเมาดูอะก็มีหะดีษที่แต่งขึ้นมาเองกุขึ้นมาเอง หรือบางทีคนรายงานหะดีษเนี่ยเข้าใจว่าเป็นหะดีษรอซูลแต่ไม่ใช่บางทีเป็นคำพูดของครูคนนั้นนะครับ พูดในทำนองเดียวกันแต่ไม่ได้เป็นหะดีษหรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือพูดเหมือนกันแล้วก็อ้างว่านบีว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ดังนั้นคนที่จะกล่าวหะดีษของท่านนบีเนี่ยให้เรานะครับได้พึงสังวรให้ให้เรามีความละเอียดในเรื่องของการยกหลักฐานโดยเฉพาะ หะดีษของท่านรอซูลถ้าหากว่าเราไม่แน่ใจในตัวบทในคำเพราะบางทีในหะดีษบทเดียวมีหลายสำนวนครับแต่ใจความเนี่ยเป็นใจความในเรื่องเรื่องเดียวกันที่เกี่ยวข้องกันนะครับอย่างเช่นมาจากสายนี้เพราะแน่นอนครับท่านรอซูลเนี่ยพูด ในหนึ่งครั้งในหนึ่งคำในหนึ่งหะดีษเนี่ยไม่ได้หมายความว่าซอฮาบะห์ทุกคนจะอยู่พร้อมกันหมดเลย บางครั้งท่านรอซูลพูดกับซอฮาบะห์ท่านนี้ในสถานที่หนึ่งท่านก็พูด ในอีกสถานที่หนึ่งด้วยกับคำพูดหรืออาจจะใช้คำอีกอย่างหนึ่ง แต่นั่นเป็นการสื่อความหมายในสิ่งสิ่งเดียวกันไม่ได้ขัดแย้งกัน เขาเรียกว่าในรีวายะห์นั้นในรีวายะห์นี้ในสายรายงานนั้นในสายรายงานนี้ หรือถ้าหากว่าบางคนไม่ชัดเจนเขาก็ต้องกล่าวว่าเอากลับมาก่อนเหมือนที่ท่านรอซูลได้กล่าวเพื่อเป็นการระวังเป็นการเผื่อนะครับว่าเราจะได้ไม่เป็นคนคนหนึ่งที่โกหก หรือเป็นการอ้างอิงที่เท็จนะครับต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะตรงนี้นะครับท่านรอซูลบอกว่าใครที่ตั้งใจโกหกต่อฉันโกหกโดยอ้างถึงฉันเนี่ยฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮู มีนันนาร์ให้เขาเนี่ยได้สำรองไปเลยให้เขาจองไปเลยที่พำนักที่นั่งของเขาที่อยู่ของเขาในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นหมายถึงว่ามันเป็นความผิดมหันต์นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆอย่าให้เราพูดออกไปโดยที่เรานั้นไม่รู้เอ๊ะหะดีษหรือเปล่ายิ่งถ้าเกิดว่าคนที่รู้ว่าเป็นหะดีษที่ปลอมเป็นของปลอมแล้วเราอย่าเอาสิ่งนี้เนี่ยมาสอนกันต่อไปเนี่ยอันนี้ก็ก็อันตรายท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันฮัดดะซะอันนีบิหะดีซินยะรออันนะฮูกะซิบะ ฟะฮุวะอะฮะดุนกาซิบัยนี ใครก็ตามที่เขานั้นได้รายงานได้กล่าว หะดีษว่าเนี่ยเป็นหะดีษจากฉันโดยที่เขารู้ทั้งรู้ว่าเนี่ยเป็นของปลอมเป็นของโกหกนบีไม่ได้ว่าแต่เพื่อเป็นการสร้างเครดิตว่านบีว่าอย่างนั้นนะนบีว่าอย่างนี้นะ มีคนเขาบอกว่าอย่างนี้ทำไม่ได้มันเป็นบิดอะห์มันเป็นสิ่งที่ผิดนบีไม่ได้เคยทำ หาหลักฐานหาอะไรต่ออะไรไม่รู้หามาเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นเรื่องของเมาลิดก็ดีนะครับ เมาลิดไม่มีหลักฐานพยายามใช้การกิยัสการเทียบเคียงนะครับจากอย่างนั้นตรงนั้นตรงนี้มาจัดเป็นพิธีกรรมเป็นรูปรูปแบบหนึ่ง แต่พอหลายฝ่ายนะครับโต้กันว่าแล้วไหนล่ะหลักฐาน หลักฐานที่ว่าทำได้เนี่ยอยู่ที่ไหน เพื่อเป็นการเพิ่มน้ำหนักในคำพูด ในความคิดในมุมมองของตัวเองก็เลยบอกว่านาบีว่าอย่างนั้นนาบีว่าอย่างนี้ อย่างเช่นที่เราได้ยินกันนะครับนักวิชาการบางคนบางฝ่ายก็บอกว่า ท่านนบีเนี่ยกล่าวว่าเวลาใครที่ได้ศอลาวาตเวลาใครที่ได้กล่าวชื่อถึงท่านนบีเนี่ยนบีก็จะปรากฏตัวขึ้นประมาณนี้นะครับผมเองก็ไม่ชัดเจนแต่ในลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้มีหะดีษที่เกี่ยวข้องเลยครับ มันเป็นสิ่งที่กุขึ้นมาแล้วก็ปลอมขึ้นมาแล้วไปบอกได้อย่างไรว่าเนี่ยคือหะดีษคือสิ่งที่นบีได้พูดเอาไว้นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอให้เราห่างไกลนะครับดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านพี่น้องก่อนที่เราจะบอกว่าเนี่ยหะดีษนบีให้เรามั่นใจสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะนะครับแต่ถ้าหากโดยเฉพาะถ้าหากว่า เรามีความบริสุทธิ์ใจในการเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ เรานำเสนอหะดีษอาจจะเป็นหะดีษที่อ่อนนะครับเป็นหะดีษที่ไม่ค่อยชัดเจนหรือที่เรียกว่าหะดีษดออีฟนะครับโดยที่เราคิดว่ามันเป็นหะดีษที่ถูกต้องเป็นหะดีษฮะซันเป็นหะดีษที่ดีเป็นหะดีษที่ถูกต้องเรานำเสนอด้วยความบริสุทธิ์ใจเสนอไปนะครับเพื่อเป็นการอะไรครับเผยแพร่คำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มาปรากฏภายหลังว่ามันเป็นหะดีษที่ดออีฟเราก็ได้สำนึกตัวแล้วเราก็ได้แก้ไขนะครับในคำพูดในคำจาของของเราในครั้งต่อไปเราก็จะไม่นำหะดีษอันนี้เนี่ยมาใช้สอนมาใช้อ้างอิงอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นพี่น้องครับนักวิชาการจึงได้แบ่ง เรื่องราวของการ เรื่องราวของความเท็จหรือการโกหกนะครับหรือการพูดเท็จเนี่ยเอาไว้ถึงหลากหลายระดับหลายรูปแบบด้วยกันรูปแบบที่ถือว่าเป็นสิ่งที่หนักและก็ใหญ่มากนะครับนั่นก็คืออัลกาซิบุอะลัลลอฮิตะอาลาวะรอซูลิฮิ ก็คือการโกหกการเท็จใส่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใส่พระเจ้าแล้วก็ใส่รอซูลของพระองค์ ตรงนี้เป็นสิ่งที่มีความผิดมหันต์มากนะครับและรูปแบบเป็นยังไงบ้างครับ นักวิชาการบอกว่าอัลกาซิบุอะลัลลอฮินออาน การโกหกใส่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน หนึ่ง อายะกูลกอลัลลอฮุกะซะวะกะซะ เขาบอกว่าอัลลอฮ์ ได้ดำรัสเอาไว้อัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้อย่างนั้นอย่างนี้ในอัลกุรอาน พี่น้องบอกว่ามีคนกล้าโกหกต่ออัลลอฮ์ก็ต้องบอกว่ามี นะครับอย่างเช่น บางลัทธินะครับที่อ้างตัวว่าเป็นอิสลามอย่างเช่นพวกรอฟิดอฮ์นะครับชีอะห์สิบสองอิหมัมเนี่ย เขาก็อ้างว่าในอัลกุรอานเนี่ย นะครับอัลกุรอานบางอายะห์บางตอนเนี่ยถูก ถอนออกไปก็คือถูกหั่น ถูกกำจัดออกไปนะครับถึงเจ็ดอายะห์หรือกี่ซูเราะห์อะไรด้วยกันโดยที่บอกว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวอย่างนั้นได้กล่าวอย่างนี้บางทีก็มีการเพิ่มนะอูซุบิลละห์ นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีครับคนที่โกหกใส่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความผิดมหันต์ เป็นสุดยอดของความเท็จเลยครับเป็นสุดยอดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประณาม พระองค์ได้กล่าวว่าวะมันอัซลามุมิมมันอิฟตะรออะลัลลอฮิกะซิบะ เอากอละอูฮิยะอิลัยยะวะลัมยูฮิอิลัยฮิชัยอุน ในซูเราะห์อัลอันอามโองการที่เก้าสิบสามพระองค์ได้กล่าวหรือได้ตรัสเอาไว้ว่า แล้วจะมีใครไหนอีกเล่าที่จะมีความผิดมหันต์ไปมากกว่าคนที่เขานั้นได้มดเท็จ หรือได้กล่าวเท็จต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกล่าวว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกประทานให้กับฉันแล้วเนี่ยไม่ถูกประทานให้กับเขา เหมือนกับในยุคนะครับในยุคแต่ก่อนเนี่ยหลังจากที่ท่านรอซูลได้จบชีวิตไปนะครับในช่วงหลายๆร้อยปีหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีบุคคลที่อ้างตัวเองว่า ตัวเองนั้นเป็นอะไรครับเป็นเป็นนบีบ้าง มาอ้างว่าเป็นนบีบ้างแล้วบอกว่าเนี่ยอัลลอฮ์ได้ประทานโองการมาได้วะฮยูมาแบบนั้นแบบนี้นะอูซุบิลละห์สิ่งนี้เนี่ยเป็นความผิดมหันต์นะครับหรืออีกรูปแบบหนึ่งที่ถือว่าเป็นการโกหกเป็นการเท็จใส่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ การตัฟซีรครับ อายุฟัสซิรันกะลามัลลอฮิบิฆอยริมาอารอดัลลอฮ์ การตัฟซีรหรือการอธิบายอัลกุรอานที่ไม่ได้เป็นไปตามที่สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ นะครับวันนี้มีการถกเถียงกันมากนะครับ มีการถกเถียงกันอย่างมาก โดยบางครั้งใช้อารมณ์ของตัวเองอย่างเช่นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลเราะห์มานุอัลอาร์ชิสตะวา พระผู้เป็นเจ้าที่อัลเราะห์มานที่พี่มีความเมตตายิ่งเนี่ย ได้ ประทับอยู่บนอารัช คำว่าประทับอยู่บนอารัชเนี่ยวัลลอฮุอาลัมอยู่แบบไหนเราไม่รู้ แต่คำว่าประทับอยู่บนเนี่ยพระองค์อยู่บนอารัชแล้วอารัชคืออะไรครับอารัชคือบัลลังก์ของพระองค์บางรายงานบอกว่าอารัชเนี่ยบัลลังก์เนี่ยมันใหญ่กว่าโลกนี้เสียอีกใหญ่กว่าจักรวาลนี้เสียอีก ส่วนใหญ่ขนาดนั้นวัลลอฮุตะอาลาอะลัม นะครับบรรดาอุลามะบอกว่า เราเนี่ยยอมรับเราต้องยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ส่วนการถามว่าแบบไหนเนี่ยเป็นบิดอะห์ครับ เป็นบิดอะห์ก็คืออย่าไปถามมันผิด ซะลาฟุสซอและห์บรรพชนรุ่นก่อนที่เขามีความมั่นคงมีความถูกต้องในเรื่องของหลักการศรัทธาเนี่ยเขาไม่ถามกัน แต่นี่นะครับบางฝ่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างชีอะห์เนี่ย เขาก็ไปกล่าวว่า พวกคณะใหม่บ้างพวกซุนนะห์บ้างพวกวะฮบีบ้างบอกว่าอัลลอฮ์เล่นอยู่บนบัลลังก์ ประทับแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่บนบัลลังก์ใครบอกที่ไหนล่ะครับไม่มีการบอกอย่างนี้เลย แต่เราบอกว่าอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์เพราะอัลลอฮ์บอกเอาไว้ในอัลกุรอาน เราไม่ได้แปลแปลเปลี่ยนว่าอัลลอฮ์เหนือ เรื่องความสามารถของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องสงสัยแล้วครับ มันเด็ดขาดแล้วครับอัลลอฮ์มีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นเขาก็เลยตัฟซีรหรือให้ความหมายของโองการอันนี้เนี่ยว่าอิสตอลา มีความสามารถมีการครอบครองเหนืออารัช อ้าวและตรงนี้มันอย่างไงวัลลอฮุตะอาลาอาลัม การตัฟซีรหรือการอธิบายอัลกุรอาน ไปหรือให้เป็นไป ผิดรูปแบบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเจตนารมณ์ของพระองค์ไว้นั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ อย่างเช่นพระองค์กล่าวอย่างนี้อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแต่ให้ความหมายอีกแบบหนึ่ง ไปตัฟซีรอีกแบบหนึ่งเพื่อให้เข้าทางของตัวเองอะไรก็ดีเนี่ย การใช้นับสูอย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องแต่ถ้าหากว่าเขาตัฟซีรแล้วเขาใช้อิจติฮาด เขาวินิจฉัยนะครับด้วยกับหลักฐานด้วยกับ กอรีนะด้วยกับ ตัวบทด้วยกับ อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาแล้วใช้การอิจติฮาดแล้วตัฟซีรไปตรงนี้ไม่เป็นไร เพราะเขายังยืนหยัดอยู่ในความบริสุทธิ์ใจครับ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้เช่นนี้ แต่เขาอาจจะผิดไปโดยการปรากฏจากรุ่นหลังว่าอ้าวเขาผิดไปนะเขาบกพร่องไปนะอันนี้ไม่เป็นไรเพราะเป็นเรื่องของอิจติฮาด แต่ใช้อิจติฮาดเมื่อไหร่ครับอิจติฮาดเมื่อมันไม่มีนัส ไม่มีตัวบทเราถึงอิจติฮาดเราถึงวินิจฉัยได้ไม่ใช่ว่าฮะดีษก็มีอัลกุรอานที่มาอธิบายอัลกุรอานเนี่ยสามารถอธิบายอัลกุรอานด้วยกันเองได้ ในบางอายะห์ในบางเรื่อง ฮะดีษ วจนะของท่านรอซูลก็มาอธิบายเหมือนกันแต่นี่หะดีษก็มีนะครับ อิจมะของอุลามะ แต่ตัวเองดันไปใช้อิจติฮาดวินิจฉัยเอาเองอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ดังนั้นสิ่งนี้นะครับ ถึงเรียกว่าอันกาซิบูอะลัลลอฮ์ การเท็จใส่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเป็นการเท็จที่สุดยอดนะ คือเป็นการเท็จที่มันอันตรายมากที่สุดนะครับพระองค์บอกแล้วว่าจะมีใครที่มีความผิดมหันต์ที่ซอเลมมากไปกว่าคนที่โกหกใส่อัลลอฮ์ ไม่มีแล้วครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ เราพูดคุยกันในบาปนี้เนี่ยผมยังมีประเด็นปลีกย่อย ที่อยากจะเสนอกับท่านพี่น้อง ในเรื่องของการโกหกนะครับเป็นการพ่วงต่อไป โกหกใส่อัลลอฮ์โกหกใส่รอซูลเนี่ยเป็นบาปใหญ่และโกหกทั่วไปล่ะครับก็เป็นบาปเหมือนกันเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์